สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเนยนะคะ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาศึกษาในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาทนั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาทได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาทมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาท
แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปศึกษากันในวันนี้ ครูขอถามนักเรียนหน่อยนะคะว่า นักเรียนมีกีฬาที่ชอบ แล้วก็นักกีฬาไอดอลของนักเรียนกันไหมคะ และจากที่ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่าโป้งเขาชอบกีฬาอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ กีฬาที่โป้งชอบเล่นนี้นะคะ ก็คือกีฬาตะกร้อนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ในเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีการแข่งขันกีฬาตะกร้อในชุมชนของโป้งและก้อยด้วยนะคะ ซึ่งโป้งเนี่ยก็ได้ส่งข้อความไปหาพี่ท็อปซึ่งเป็นนักกีฬานักตะกร้อในดวงใจของเขานั่นเองค่ะ แต่ ข้อความที่โป้งส่งไปก็นานแล้วนะคะ แต่ทำไมพี่ท็อปถึงยังไม่ตอบกลับกันมานะ สงสัยเดี๋ยวเราต้องไปขอดูข้อความของโป้งที่ส่งให้พี่ท็อปหน่อยแล้วล่ะค่ะ อ๋อ ข้อความก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ว่าแล้วทำไมพี่เขาถึงไม่ตอบกลับมา ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะปรับปรุงข้อความนี้อย่างไรคะ เพื่อให้พี่เขาตอบกลับมา เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ การที่เรานะคะจะติดต่อกับบุคคลที่เราไม่รู้จักมาก่อน เราก็ควรแนะนำตัวแจ้งชื่อนะคะ และใช้ภาษาที่สุภาพ พร้อมกับแจ้งจุดประสงค์นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อสารกับเขาไปอีกทีนึงนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เขียนแบบนี้ คนอ่านก็รู้สึกดี เพราะแสดงถึงมารยาทที่ดีต่อกัน และครูก็ได้ข่าวด้วยนะคะว่าพี่ท็อปได้ติดต่อโป้งกลับมาแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะโป้งกับก้อยเขานั่งทำอะไรกันอยู่นะคะ เห็นนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตั้งนานแล้ว อ๋อ พวกเขาเนี่ยก็กำลังที่จะ หารูปภาพของพี่ท็อปนะคะในเว็บไซต์ เพื่อที่จะนำมาตกแต่งรูปภาพไว้ให้พี่ท็อปได้เซ็นนั่นเองค่ะ หลังจากที่โป้งนะคะก็ได้ตกแต่งรูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะโป้งก็ได้นำรูปภาพของพี่ท็อปเนี่ยไปไว้ที่กระดานสนทนา พร้อมทั้งบอกอีเมลของตนเอง อยู่บนเว็บไซต์แฟนคลับของพี่ท็อปด้วยล่ะค่ะ สงสัยตอนนี้โป้งคงกำลังชื่นชมผลงานของตนเองอยู่แน่ๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะทำไมโป้งถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ อ๋อ ก็หลังจากที่โป้งเนี่ยแชร์อีเมลส่วนตัวไว้บนเว็บไซต์ ก็ทำให้โป้งเนี่ยได้รับอีเมลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีเมลชวนทำงาน หรือชวนเข้าเล่นเกมนั่นเองค่ะ
และระหว่างใช้งานคอมพิวเตอร์ ก็ดันมีข้อความนี้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเป็นข้อความให้ลงทะเบียนลุ้นรับโชค iPhone 12 เพียงแค่กรอกชื่อ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และรหัสผ่านไปเท่านั้น โป้งและก้อยมีวิธีจัดการกับข้อความนี้2ทาง คือ 1. เลือกลุ้นรับโชคโดยการกรอกข้อมูลตามที่ต้องการลงไป หรือ 2. กดปิดหน้าต่างนี้ไปไม่กรอกข้อมูลใดๆทั้งสิ้น
หากนักเรียนนะคะเป็นโป้งและก้อย นักเรียนจะเลือกทำอย่างไรคะ แต่นี่ก็เป็น iPhone 12 เลยนะคะเด็กๆ น่าเอามาใช้มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมยังได้ฟรีอีกด้วย นักเรียนจะเลือกทำอย่างไร ยังไม่ต้องตอบคำถามครูในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า อีเมลนี้มันมาได้อย่างไร
การที่เราแชร์อีเมลไว้ในที่สาธารณะ จะทำให้คนอื่นที่เห็นสามารถติดต่อเรามาได้ เราเรียกอีเมลหรือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอนี้ว่า สแปม เด็กๆทราบกันไหมคะว่า สแปม คืออะไร เดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ สแปม คือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอ ซึ่งอาจทำให้ผู้รับข้อความเกิดความไม่พอใจ เช่น โฆษณาหรือข้อความต่างๆ โฆษณาชวนเชื่อ หลอกลวงเพื่อวัตถุประสงค์อื่น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ ให้คลิกลิงก์เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วจดจำรหัสผ่านเข้าไปใช้ในระบบแทนเรา ตัวอย่างต่อมา ให้คลิกลิงก์เพื่อสมัครสมาชิกและเก็บค่าบริการโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ตัวอย่างที่ 3 ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อลงทะเบียนเล่นเกม แล้วนำข้อมูลของเราไปใช้ ถ้าเรากรอกไปก็จะมีชื่อ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลอาจถูกนำไปใช้ให้เสียหายได้ค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ให้ติดตั้งโปรแกรม หรือลบโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ไวรัสโปรแกรมขโมยข้อมูลของเราไปนั่นเองค่ะ นอกจากสแปมยังมีฟิชชิงซึ่งเป็นการหลอกลวงให้ผู้ใช้คลิกลิงก์เข้าไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา เลียนแบบเว็บไซต์จริง เพื่อให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลและนำข้อมูลไปใช้ ซึ่งข้อมูลเราอาจจะไปอยู่กับมิจฉาชีพได้ ยกตัวอย่างในภาพ มีอีเมลให้ติดต่อกลับ แล้วให้เราคลิกลิงก์เพื่อติดต่อกลับ แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าชื่อลิงก์ไม่ตรงกับอีเมลที่ส่งมาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การหลอกลวงอย่างสแปมและฟิชชิงยังมีการหลอกลวงให้เล่นเกมด้วยนะคะนักเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ จะเชิญชวนให้เล่นเกม โดยให้เหรียญฟรีก่อน พอเราเล่นจนติดเหรียญหมด ก็จะชักชวนให้ซื้อเหรียญเพิ่ม พอเรารู้ตัวว่าติดเกมก็เสียเงินเสียเวลา ไม่อยากเล่นแล้ว เขาก็จะชวนให้เราเล่นเกมทุกวัน โดยให้ของขวัญพิเศษ เช่น หัวใจ เหรียญพิเศษ หลอกลวงให้เราซื้อไอเทม แต่เมื่อซื้อแล้วอาจไม่ตรงกับความต้องการ จึงเสียเงินซื้อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
การเล่นเกมเนี่ยนะคะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย นักเรียนควรเล่นให้เป็นเวลา เพื่อฝึกพัฒนาการอย่างมีสติไม่ให้ถูกหลอกลวงด้วยนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็ยังไม่สามารถหารายได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นเกมที่ใช้เงินหรือว่าเสียเงินเลยนะคะ เด็กๆคะนอกจากที่เราเนี่ยต้องรู้จักป้องกันตนเองในการใช้อินเทอร์เน็ตจากสแปมหรือว่า phishing นั้นนะคะ เราก็ควรสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของเราด้วยเช่นกันว่า มีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องและปลอดภัยหรือเปล่า และนอกจากนั้นนะคะก็ยังดูด้วยว่าการใช้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือเปล่านั่นเองค่ะ และการใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่เหมาะสมคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันเลยค่ะ
ตัวอย่างแรกนะคะ คือการตัดต่อภาพผู้อื่น แล้วไปแชร์ในสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่บุคคลอื่น ผิดกฎหมายด้วยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างต่อมา แอปใช้ชื่อบัญชีของผู้อื่น และโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสม ทำให้เพื่อนเกิดความเสียหาย และตัวอย่างสุดท้ายนำภาพไม่เหมาะสมของผู้อื่นไปเผยแพร่ ตัวอย่างนี้ก็ผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ ซึ่งการใช้อินเทอร์เน็ตให้เหมาะสม หรือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาท คือการที่เรานะคะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการทำร้ายหรือรบกวนผู้อื่น ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการทำผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม ไม่เจาะระบบเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตผู้อื่น ไม่ใช้บัญชีอินเทอร์เน็ตของผู้อื่น และไม่ใช้เครือข่ายที่ไม่ได้รับอนุญาต และที่สำคัญนะคะ การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คราวนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า ข้อความรุ้นรับชิงโชค iPhone 12 เนี่ย เด้งขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของโป้งและก้อยได้อย่างไร เย้ ถูกต้องกันแล้วค่ะเด็กๆ ก็เกิดจากการที่โป้งเนี่ยนะคะ แชร์อีเมลแล้วก็รูปภาพเนี่ยไว้กระดานสนทนาหรือว่าบนเว็บไซต์ของแฟนคลับพี่ท็อปนั่นเองค่ะ และจากที่ครูนะคะก็ได้ถามนักเรียนไปตอนต้นแล้วว่า ถ้านักเรียนเป็นโป้งและก้อย นักเรียนจะเลือกทำอย่างไร ระหว่าง 1. นักเรียนนะคะจะเลือกลุ้นรับโชคโดยการกรอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง ลงไปตามที่เขาต้องการ หรือ 2. นักเรียนจะเลือกปิดหน้าต่างนั้นลงไป ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนลงไปนั่นเองค่ะ เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ เราก็ต้องเลือกแบบที่ 2 นั่นเองนะคะ เราจะไม่กรอกข้อมูลนั้นไปเด็ดขาด และก็จะปิดหน้าต่างนั้นลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ตกไปอยู่กับมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ
แล้วเราจะป้องกันสแปมอย่างไรดีล่ะคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ เราไม่ควรโพสต์หรือเผยแพร่อีเมล ชื่อบัญชีผู้ใช้ และข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ หรือถ้าได้รับอีเมลที่เป็นสแปมมาแล้ว ก็ให้กดรายงานสแปม แต่ถ้าเป็นสแปมในโทรศัพท์มือถือ หรือโปรแกรมสนทนา ให้ทำการบล็อกหรือปิดกั้นชื่อบัญชีนั้นไปเลยค่ะ
ว่าแต่นักเรียนคะ มีข้อความอะไรก็ไม่รู้นะคะ เด้งมาบนจอ iPad ของครู ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบการก่อตั้งบริษัท ได้สุ่มผู้โชคดี เพื่อรับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพโตเกียว พร้อมที่พักฟรี คลิกด่วนเพื่อกรอกข้อมูลและรอรับสิทธิ์ สิทธิพิเศษนี้จะไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านเลย ถ้านักเรียนเห็นข้อความแบบนี้เป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไรกันคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ การที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือเลขบัญชีธนาคารไปเนี่ยนะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยอาจถูกนำไปขาย หรือตกไปอยู่ในมือมิจฉาชีพได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องตรวจสอบโฆษณานี้นะคะว่ามีที่มาอย่างไร น่าเชื่อถือหรือไม่ หรือไม่เรานะคะก็อาจจะปิดหน้าต่างนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
เกร็ดน่ารู้ มัลแวร์คือโปรแกรมที่เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต และสร้างความเสียหายให้กับข้อมูลหรืออุปกรณ์ มัลแวร์มีหลายประเภท เช่น ไวรัส สปายแวร์ โทรจัน เวิร์ม ซึ่งแต่ละประเภทจะมีรูปแบบการโจมตี และสร้างความเสียหายแตกต่างกัน วิธีป้องกันคือไม่คลิกลิงก์หรือไม่เข้าเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ติดตั้งและอัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัสให้ทันสมัยอยู่เสมอ สรุปความรู้สำหรับคาบเรียนนี้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย คือการไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ข้อมูลของเราถูกนำไปใช้งานอย่างไม่เหมาะสม หรือตกไปอยู่กับมิจฉาชีพได้เป็นต้นนั่นเองค่ะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีมารยาท คือการที่เราไม่นำข้อมูลผู้อื่นไปเผยแพร่ หรือสร้างความเสียหายแก่ผู้อื่นในการใช้งานบนอินเทอร์เน็ต หากต้องการติดต่อกับบุคคลที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ควรแนะนำตัว และใช้ภาษาที่สุภาพในการติดต่อสื่อสาร และยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมาย ที่นักเรียนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันนะคะ
นักเรียนเองนะคะก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปใช้เพื่อป้องกันตนเองจากภัยบนอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเราต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย และมีมารยาทด้วยนะคะ
การบ้านวันนี้ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบกิจกรรม รหัส 45 เรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาท ลงในใบกิจกรรมตามชื่อไฟล์ที่ครูขึ้นให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ อ่านสถานการณ์และตอบคำถามนั่นเองค่ะแต่ถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สามารถดาวน์โหลด หรือปริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ นักเรียนสามารถจดบันทึกลงในกระดาษ A4 ได้เช่นกันค่ะ และเมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม รหัส 45 เรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาท ส่งกลับมาในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดด้วยนะคะ การบ้านชิ้นที่ 2 เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันมีการเกิดโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ผู้คนไม่สามารถพบปะสังสรรค์กันได้โดยตรง เนื่องจากอาจเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้ ฉะนั้นในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น จึงนิยมในการติดต่อกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งมีอยู่มากมายหลากหลายแอปพลิเคชันให้ได้เลือกใช้กัน จากสถานการณ์ดังกล่าว ให้นักเรียนทำการบ้านชิ้นที่ 2 คือการถ่ายทำคลิปวิดีโอ ความยาวไม่เกิน 3 นาที โดยหัวข้อในการนำเสนอคลิปมีดังนี้นะคะ ให้นักเรียนแนะนำตัวโดยบอกชื่อ ชั้น เลขที่ ให้นักเรียนบอกชื่อแอปพลิเคชันที่นักเรียนเลือกใช้ในการติดต่อสื่อสารบนสมาร์ทโฟนของนักเรียน เช่น Line Facebook Twitter Instagram หรืออื่นๆ ใช้ติดต่อกับใคร บอกเหตุผลที่เลือกใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวติดต่อกับบุคคลนั้น นอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารแล้ว แอปพลิเคชันนั้นเหมาะสมกับการใช้ทำกิจกรรมอะไรอีกบ้าง และนักเรียนจะมีแนวทางการใช้แอปพลิเคชันนั้นได้อย่างปลอดภัยและมีมารยาทได้อย่างไร และนอกจากนั้นนะคะ ในการนำเสนอเด็กๆ อาจจะมีการใช้สื่อประกอบ เพื่อให้คุณครูได้เข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น เช่น อาจจะเป็นสมาร์ทโฟนของนักเรียนเอง iPad แท็บเล็ต หรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ และนักเรียนอย่าลืมพูดให้เสียงดังฟังชัด หรืออาจจะมีวิธีการนำเสนอคลิปวิดีโอที่น่าสนใจและแปลกใหม่ก็ได้นะคะ เมื่อนักเรียนถ่ายทำคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนนำคลิปวิดีโอส่งไปยังไลน์ของครูประจำชั้น จากนั้นครูประจำชั้นก็จะส่งกลับมาให้ครูผู้สอนได้ตรวจนะคะ
สำหรับวันนี้ครูเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ